โอ้ จมตูดเลอะดินหมดเลย
เฮ้ย
เอาครับ
บอย
ครับผมเสียสวัสดีครับผม
เออเออเอ้ยทำไมเองขับ แมคโครทำไมมันเปื้อนดินหันเนี่ยตูดอ่ะ
ไอ้มันจมครับเสียไอ้เดินไปตรงนู้นนะครับดินมันน่วมแล้วก็มันมันซุดมันซุดแล้วก็ไปโดนดินหน่อยนึงฮะ
อ๋อเออ
เป็นไงบ้างเสียเดี๋ยวผมล้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมล้างแล้วเอาสีสเปรย์มาพ่นมันถลอกหน่อยเดียวครับ
อ๋ออ๋อเออเออเออไม่เป็นไรพี่เออเสียก็ไม่ได้ว่าอะไรเราแต่ว่า ดูดูหน่อยเนาะ
ได้ครับ
อืม
ผมว่าเรื่องตูดเนี่ยผมก็ระวังอยู่นะแต่มันมันไม่ได้ถลอกอะไรเข้าลึกเราเสียมันแค่เปื้อดินเฉยๆครับเดี๋ยวล้างออกว่าสวยแล้ว
อืม อืมอืม อ๋อ เออเดี๋ยว
ครับผม
เสียจะสั่งสีสเปรย์มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าใช่ใช่ใช่
ให้
เสียสั่งสีสเปรย์มาเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วก็ชี้พ่นเลยใหม่เลยเสีย
ล้าง เออ
เนาะ
ต่อให้มืออาชีพแค่ไหนมันก็โดน
จริงไหมเสีย
เออ
เสียเข้าใจลูกน้องเนี่ย
เพราะว่าเสียเคยขับแมคโครมา กว่าจะมีรถขนาดนี้เนี่ยเสียก็เคยโดนตูดลายเนี่ย
ใช่ครับต่อให้เก่งแค่ไหนมันก็ต้องมีวันพลาด
อืม
มันไม่ได้พลาดอะไรนักหนาจนรับไม่ได้มันแค่ขูดเสียมันแค่ขูดนิดๆหน่อยเนี่ยเสีย
นี่นี่ ใช่ อย่างว่าแหละ
เออแต่เสียเขา
บอยมืออาชีพนะ
เสียเสียเคย
บอยมืออาชีพมากเลยนะ
เสียเคยขับรถมาก่อนเนี่ยผมว่าเสียต้องเข้าใจตรงนี้
อืมใช่ ใช่มันต้องโดนมั่ง
ต่อให้เก่งขนาดไหนเนี่ยมันต้องโดนอยู่แล้วนะครับเสีย
นะ นี่ไอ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 อย่างงี้สติ๊กเกอร์เนี่ยเดี๋ยวสั่งมาใหม่แหมไม่กี่บาทหรอก
เกิดแปะได้เนาะเออ อันนี้มันถลอกรอยไม้แล้วขีดข่วนหน่อยๆมันไม่ได้เข้าถึงเล็กเสียใช่ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าฝน
เราถูถูขัดขัดแล้วก็สีพ่นเลยนะ
นะกระดาษทรายหน่อย นะสีกับสเปรย์พ่นดีๆเลย
ครับผม ครับ
เนี่ยอย่าง สติ๊กเกอร์เนี่ยเดี๋ยวเสียสั่งมาใหม่เลย
อันนี้มันโดนความร้อนเสียมันก็เลยดำ
อืมเดี๋ยวไม่เป็นไง
ครับ
เรื่องเล็ก
แต่เรื่องตูเนี่ยผมก็ซีเรียสเหมือนกันนะผมก็ไม่อยากให้โดนหรอกแต่ว่า
ๆเฮ้ยไม่ต้องไปซีเรียส
มันทำงานแคบๆนะเสียเนาะ
อืม
เสียต้องเข้าใจแหละเพราะว่าเสียเคยขับมาก่อนเสียต้องผมว่าเสียเข้าใจดีอะตรงนี้
เสียเข้าใจอยู่ เสียเข้าใจ อ่าใช่ เข้าใจเข้าใจอย่าไปซีเรียสมันทำงานให้เสียให้มัน
ครับผม
ได้งานดีกว่า
ได้ครับผม
อย่าไปเก๊กมากนะไม่ต้องไปเก๊ก
ได้ได้ได้ครับเสีย ผมไม่กิ๊กอะฮะถ้าเสียถ้าเสียเข้าใจลูกน้องแบบนี้ก็ดีผมน่ะ
เสียเสียรู้ว่า อืม
ลูกน้องก็รักลูกน้องก็ชอบอยู่ยาวแหละ
นั่นนั่น
ลูกน้องก็รักรถเหมือนรถตัวเองนะแต่ว่ามั่นอย่างว่าเสียมันทำงานบางทีสถานการณ์มันไม่เหมือนกันนะมันไม่มันไม่ใช่ที่โล่งหมดเลยนะเสีย
ใช อ่า มัน พื้นที่แคบใช่ใช่
บางทีมันก็บุกป่ามั่งเข้าที่แคบมั่งนะมันก็มีเลอะมีขีดข่วนเป็นธรรมดาเสียครับผม
เออ โอ้ยมัน แค่นี้นิดเดียวมันไม่ใช่ว่าต้อง
นะ
พังหมดทั้งตูดเออไปอีกเรื่องแบงอีกเรื่องหนึ่งแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บนี่
ครับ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  โอ้ดีใจมาเสียเข้าใจผมนึกว่าเสียจะด่าผมแล้วเนี่ย
ไม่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 เสียก็ตกใจตอนแรกก็ไปแล้วเออพอเลยช่างมันเถอะเรื่องแค่นี้
อืม โอเคครับเสีย
เดี๋ยวเราแก้ไขกันล้างแล้วก็ทาสีกระป๋องเอาอืม
เดี๋ยวผมล้างเดี๋ยวเช้าล้างเดี๋ยวตอนนี้ฝนตกเจ็ดนั่นโดนฝนผมไม่ค่อยสบายเดี๋ยวเลย
นั่นแหละ เออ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 
ครับ
ดูแลตัวเองดูแลงานก็ให้งานเสียเดินก็เสียก็ภูมิใจแล้วนะ
ฮะ
ไปไปไปเดี๋ยว
เอาลงหมด
เราไป